สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็ได้เวลาออกกำลังกายแล้ว พ่อใหญ่ก็เตรียมตัวที่จะออกกำลังกายคือโดยการแล่น การวิ่ง การแล่นนี่ หรือการทำให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวอย่างน้อย สัปดาห์หนึ่งเขาให้ได้ 150 นาที เพื่อสุขภาพเจ้าของ อันนี้เป็นการวิจัยของหลายๆ สถาบันทั้งในประเทศและนอกประเทศ วงการแพทย์เขาว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องรักสุขภาพ ในการออกกำลังกายครั้งนี้ นี่ แต่งตัวแล้วเรียบร้อย ที่สิออกกำลังกาย บัดนี้ก็สิแล่น พ่อใหญ่นี่เฮ็ดมานี่ต่อเนื่องมาตลอด ถามว่ามันก็เป็นโรคเป็นภัยบ่ เป็นอยู่ มันก็เบา บ่แม่นถึงขั้นหนัก เป็นหวัดเป็นไอ ก็บ่ค่อยเป็นปานใด ส่วนเรื่องโรคภัยประจำตัวก็มีความดันเบาหวานก็อยู่ได้ เพราะเบาหวานบ่มี อยู่ได้เพราะออกกำลังกาย เพราะนั้นรักสุขภาพไว้ เฮาอย่าหลงลืม แม้ว่าเขาสิให้ 30 บาทรักษาทุกที่ มันก็บ่ได้รักษาได้ทุกโรคได้พี่น้องเอ้ย เฮาสิไปตรวจสุขภาพเนี่ย เขาบ่ให้เฮาได้ ตรวจสุขภาพประจำปี ต้องจ่ายเงินตื่มเด้ บัตร 30 บาท ต้องจ่าย 3,700 พุ้นเด้ ถ้าแม่นข้าราชการประจำก็จ่ายไปก่อนเด้อครับ 3,500 เบิกคืนได้บ่ 700-800 อันนี้คือเขาว่ามานะ เฮ็ดจั่งใดสุขภาพเฮาสิได้ดี ชะลอการตาย เพราะเกิดมามันตายซุคนนะ มีความชรามรณะนี่เกิดขึ้นกับทุกคน แต่ว่าเราสิตายช้าตายไว ให้รักษาสุขภาพไว้ ผู้เฒ่าคันแล่นบ่ได้ ให้เดิน เดินช้า เร็ว ปานกลางขึ้นมา อย่างน้อย 30 นาทีต่อวัน หรือบางคนเพิ่นก็ว่าให้ได้ 5,000 ก้าวต่อมื้อ หรือ 10,000 ก้าวต่อมื้อ เพื่อดูแลสุขภาพของเจ้าของ ให้มีความแข็งแรง เอาเด้อครับ พ่อใหญ่สิไปเด้อบาดนี้ เอามาเว้าสู่ฟัง พ่อใหญ่ก็สิแล่น แล่นซุมื้อ มื้อใดมีความบ่ยากเวียกยากงานหลายก็แล่น แล่นกลับไปกลับมาอยู่หน้าบ้านเจ้าของ ลางเทื่อก็แล่นไปหม่องมันมีความม่วนซื่นโฮแซว ความบันเทิงเริงใจ เบิ่งบรรยากาศในรอบหมู่บ้าน ถืกเจ้าของโครงการเพิ่นปรับพื้นที่ คือสิแม่นเฮ็ดบ้านเพิ่ม หมู่บ้านผู้ข้าอยู่หลังโลตัสอำเภอสว่างแดนดินนี่ล่ะ แล่นไปพี่น้อง แล่นไป การแล่น เขาเอิ้นว่าแล่นจ็อกกิ้ง เฮาเป็นมีอายุหลาย เฮาก็แล่นช้าๆ อย่างน้อย 30 นาทีนี่ก็ได้อยู่ประมาณ 3 กิโลครึ่งหรือ 4 กิโลได้ เพื่อสุขภาพ ของผู้ใหญ่ก็มีกิจกรรมประจำมื้อประจำเว็นเท่านี้ละ อยู่เฮือนอ่านหนังสือธรรมะเนี่ย ได้เวลาก็มาแล่น บางทีก็ไปเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ตามประสาผู้เฒ่านะพี่น้องเนาะ ผู้เฒ่าก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ผู้เฒ่าก็เฒ่าไป เฮ็ดไปตามประสา เอา ออกกำลังกายไปเด้อพี่น้องเด้อ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใส สุขภาพดีไม่มีขาย บ่คือข้าวของในตลาด นี่ มันจะเป็นความจริงเด้ ความจริงในการแล่น ความจริงในการออกกำลังกาย ความจริงในการรักษาสุขภาพ พี่น้องนะ นี่เห็นบ่ ว่าแล่นผู้ข้าเนี่ย โอ้ย แล่น แล่นไปขึ้นไปเลาะทางใหญ่ เส้นทางหลักระหว่างอุดรกับสว่างกับสกลนคร ก็สิผ่านโลตัส บ่กล้าเข้าไปแล่นในโลตัส ย้านเขาหวงห้าม เพราะมันเป็นที่ส่วนบุคคล อันนี้พ่อใหญ่แล่นอยู่ทางสาธารณะ ทางภายในหมู่บ้านเจ้าของ ไปพี่น้องเด้อ เอา นี่ครับ ป่าไม้ภูมิทัศน์ สวยงาม ผู้ข้า อันนี้เบื้องหลังนะพี่น้องเด้อ เอา ก็สิแล่นไปเรื่อยๆแหละครับพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ก็ยังไม่ต้องการจบ เอาไว้เท่านี้ พี่น้องชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พ่อใหญ่แหน่เด้อ แชร์เรื่องสุขภาพ ว่าเป็น